If you're happy, you are successful นะครับ ถ้าเรามีความสุขเราก็ประสบความสำเร็จแล้วคำอวยพรดีๆเหล่านี้ที่อยู่ตรงหน้าพลนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคงจะเดาถูกแล้วว่าพลจะทำอะไร ผมจะทำ Fortune Cookie ครับ และในเวลาที่เราจะทำ Fortune Cookie นะครับ เราก็จะมีคำอวยพรเหล่านี้ ดังนั้นคุณผู้ชมก็สามารถสร้างสรรค์คำอวยพรในรูปแบบของตัวเองที่มีแต่ความหมายดีๆนะครับ ตัดให้เป็นชิ้นขนาดนี้นะครับ สัก2 นิ้ว ยาวที่สุดก็ 3 นิ้วนะครับ แล้วเราก็พักไว้ก่อนครับ เราจะเตรียมถาดอบนะครับ พร้อมกับแผ่นอย่างนี้ครับ เป็นแผ่น silk pad หรือแผ่นรองอบนะครับ ที่ค่อนข้างจะหนานิดนึง เปิดเตาอบไว้เลยครับ 150 องศา เพราะว่าวิธีการทำนั้นสั้นนักและง่ายเหลือเกินนะครับ แต่เราจะต้องมาเตรียมส่วนประกอบให้พร้อมก่อนนะครับ เราจะมีน้ำตาลนะครับ แล้วก็แป้งนะฮะ แป้งตัวนี้ใช้ถึง 3 ชนิดด้วยกันนะครับ อันนี้เป็นแป้งข้าวโพดนะครับ อันนี้แป้งข้าวเจ้า แล้วเรายังมีแป้งอเนกประสงค์ด้วยครับ เอาละล่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ก่อนอื่นมีเครื่องชั่งนิดหนึ่งนะฮะ สัดส่วนเนี่ยคุณผู้ชมเดี๋ยวจะต้องดูนะครับ พลจะผสมในถ้วยใหญ่ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยเอาออกมาแยกให้เป็นถ้วยเล็กด้วยนะครับ เราจะต้องร่อน นะครับ วางที่ร่อนไว้เลยนะฮะ เราใช้แป้งอเนกประสงค์เนี่ยครับทั้งหมด 67 กรัมนะฮะ แป้งข้าวโพดใช้ไม่เยอะครับ ใช้ 1 ช้อนชาเท่านั้นเอง แป้งข้าวเจ้าเราใช้2 ช้อนโต๊ะครับ เกลือประมาณเศษ1/4ช้อนนะครับ ใส่ลงไปได้เลยนะฮะ น้ำตาลนะครับ น้ำตาลก็ไม่ต้องร่อนครับ ใส่ลงไปได้เลย ใช้ทั้งหมด 110 กรัม หลังจากนั้นก็ร่อนครับ คนให้ทุกอย่างเข้ากันดีนะครับ ส่วนประกอบที่เหลือจะเป็นส่วนประกอบของเหลวแล้วนะครับ เราก็จะมีไข่ครับ แต่ไข่เนี่ยผมจะใช้แค่เฉพาะ ไข่ขาวเท่านั้นนะครับ น้ำมันรำข้าวครับผม 3 ช้อนโต๊ะครับ ของเหลวอย่างสุดท้ายนะครับ ที่ผมจะใส่ลงไปนั่นก็คือความหอมนั่นเองครับ เราใช้วานิลานะครับ ซึ่ง ในช่วงของตรุษจีนเนี่ยครับเราต้องมั่งคั่งนิดหนึ่ง <laughs> วานิลาที่พลใช้เป็นแบบ pure vanilla extract นั่นหมายถึงว่าสกัดจากวานิลาแท้ๆนะครับ อะไรก็ตามเนี่ยเวลาที่เราทำขนมนะครับวานิลามีหลายแบบใช่ไหมครับ แบบที่เป็นสังเคราะห์แบบที่เป็นแบบสกัดนะครับ ถ้าเผื่อสมมุติขนมตัวที่เราเน้นรสของวานิลาขอให้ใช้วานิลาดีๆนะครับ จะทำให้รสชาติขนมของเราโดดเด่นขึ้น ใส่ลงไปเลยครับ ของเหลวของเราเกือบหมดแล้วนะครับ ยังมีน้ำสะอาดนะครับ คนจากตรงกลางก่อนครับผม แล้วก็ค่อยๆออกไปวงนอกนะครับ ส่วนประกอบนะครับจะมีลักษณะเป็นยางๆกาวๆแบบนี้นะครับ ถูกต้องแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวรสชาติของ วานิลานะครับ แต่ผมจะทำให้เป็น2รสนะครับ เราก็จะแบ่งครึ่งออกมาครับ แล้วแบ่งครึ่งออกมา160 กรัมนะครับเรียบร้อยนะครับเสร็จปุ๊บนะครับในส่วนของการเป็นรสชาติช็อกโกแลตนะครับเราจะใช้อะไรอื่นไม่ได้นอกจากผงโกโก้ฮะซึ่งผงโกโก้ที่ผมใช้จะต้องเป็นชนิดสีเข้มนะฮะเนื่องจากว่าเราอยากให้เจ้าตัว Fortune Cookie ของเราเนี่ยสีเข้มนิดหนึ่งนะครับเราจะใช้ทั้งหมด1ช้อนชาครึ่งนะครับคนแป๊บๆเนี่ยนะฮะขนาดส่วนประกอบของเราไม่ได้ร้อนนะครับก็เข้ากันได้อย่างง่ายดายเรียบร้อยแล้วนะครับเรามีทั้งรสวานิลารสโกโก้เวลาที่ผมจะอบเนี่ยผมจะอบทีละรสนะครับเนื่องจากว่าแต่ละตัวเนี่ยอาจจะใช้ ระยะเวลาไม่เท่ากันใกล้กันแต่ไม่เท่ากันนะครับเดี๋ยวเราเริ่มจากรสช็อกโกแลตกันก่อนเลยแล้วกันนะครับตักส่วนประกอบนะครับ ผมว่าชิ้นหนึ่งก็น่าจะสักประมาณ ช้อนชานะฮะ ปาดให้เป็นวงกลมนะครับ ก็ไม่ต้องเล็กมากนะฮะ เล็กมากแล้วก็จะทำยาก เข้าอบก่อนเลย 12 นาทีนะครับกลับมาที่รสชาติวานิลา ทำเหมือนกันครับนะฮะ ก็ประมาณ1ช้อน รสวานิลาครับ ก็นำเข้าอบนะครับ ในตอนที่คุกกี้ออกมานะครับเราต้องพับตอนที่เขาร้อนๆถ้าเผื่อเขาเย็นเนี่ยครับเขาจะแข็งตัวดังนั้นอุปกรณ์การพับของผมเนี่ยผมพยายามจะให้ทุกอย่างร้อนหมดนะครับผมจะใช้หม้อในการพับด้วยผมจะใส่น้ำไว้นิดหนึ่งนะครับสาเหตุก็เพราะว่าผมอยากให้หม้อมีความร้อนแล้วก็จุดเตาครับเอาแล้วล่ะครับตอนนี้ สำหรับตัวรสโกโก้เนี่ยนะครับก็ใกล้จะได้แล้วครับอีกประมาณ1นาทีครับ คุกกี้ของเราตอนนี้ยังไม่ได้เซ็ตตัวดีนะครับผมจะวางบนถาดร้อนๆแบบนี้นะครับโอเคช้อนคุกกี้ขึ้นมานะครับเราต้องทำงานอย่างรวดเร็วนะครับพลิกด้านนะครับเสร็จแล้วก็ใส่คำ ทำนายนะครับลงไปด้านบนครับพับให้เป็นครึ่งนะฮะพับเป็นครึ่งเสร็จปุ๊บเนี่ยครับรีบกดลงไปบนนี้นะครับเสร็จแล้วก็เนี่ยครับใส่ไว้ในนี้นะฮะ Fortune Cookie นะครับเราสามารถทำเก็บไว้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น black หรือ white นะครับเวลาที่ผู้ได้รับมานะฮะเราใส่กล่องสวยๆก็ได้นะครับรับประทานใช่ไหมครับ ก่อนรับประทานก็ยังมีคำทำนายอยู่ด้านหน้าด้วยเขาบอกว่าอะไรครับ เราจะเป็นที่รักของทุกคนไม่รู้จะจริงหรือเปล่าคุณผู้ชมต้องตอบแล้วล่ะครับเอาละครับและนี่ก็คือเมนูของหวานเมนูแรกกับ Black and White Fortune Cookie ครับ ไม่อยากพลาดเมนูของพลพรรคนักปรุงนะครับแฟนๆ YouTube ง่ายนิดเดียวแค่กดปุ่มเดียวครับ Subscribe ครับ